โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว lineranger ทุกๆคนกันด้วยนะ ตอนนี้มันก็ใกล้เวลา4 ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวมันก็จะรีแล้วเลยประมาณ10 กว่านาทีผมต้องรีบเล่น PVP นะเพื่อน วันนี้เราก็จะมาไต่ลีกกันเหมือนเดิมเนาะแน่นอนว่าเราจะต้องคัดทีมนะเพื่อนๆแต่ว่าต้องรีบหน่อยวันนี้อาจจะคัดเยอะไม่ได้เนาะ เพราะมันจะรีลีกละ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องเล่น2 ID เนาะ ก็ต้องคูณ2ครับผม ใครได้ไปดูพี่อาร์ตถล่มเปิดรูบี้กันบ้างหรือยังเอาโหย เห็นแล้ว มันแทนเลยนะเพื่อนๆ 7,000 รูบี้นะแกระเบิดไปนะโอ้โห ผมยังระเบิดได้แค่ 3,000 เอง 7,000 นี่โอ้โหแบบต้องใช้ความอดทนขนาดไหน ส่วนตัวผมก็ยังใช้สูตร 3,000 นะเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้สูตร 7,000 เหมือนพี่อาร์ตหรอก ผมว่า 7,000 มันนานไปอ่ะเพื่อนๆกว่า ID เราจะเกิดมันนานไปเพื่อนๆคริสต์มาสนี้ผมกะว่าจะเก็บให้ได้ 3,000 นะแล้วเปิดนะก็คือหลังจากนี้จะไม่มีการใช้บี้ในช่องเกิดขึ้นนั่นเองเนาะเพื่อนๆ เอาวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ PVP สุดสัปดาห์นั่นเองเนาะก็มาไต่ขึ้นแพทหนึ่งกัน เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือเวลาประมาณ3 9 10 11 12เลยประมาณ4 เดือน 4 เดือนถ้าเดือนละ600มันก็ตก 2,400 ซึ่งผมอาจจะต้องไปหาอีกประมาณ นิดๆหน่อยๆเพื่อนๆใช่เพื่อที่จะให้มันได้ 3,000 เพื่อนๆก็100 กว่ารูบี้ประมาณนี้ก็คิดว่าไม่น่ายาก เพราะถ้ามัน106ใช่ไหม106มัน4 สัปดาห์มันประมาณ604แต่มันไม่ได้106ทุกวีคหรอกเพื่อนๆมันยากนะ ผมขอพูดไว้เลยนะว่ามันยากมาก คือไม่ใช่ว่าผมจะจบ106ทุกวีคนะเพื่อน คือมันยากจริงๆเว้ยการจบ106ทุกวีคอะ อาจจะแบบมีจบ104ผสมมาบ้างนะเพื่อนๆมันไม่ได้ว่าแบบผมจะจบ106ทุกวีคเพราะว่าบางทีมเกียร์เขาตึงแบบเนี้ยเราก็สู้ไม่ได้นะ คือเราตัวมันตึงก็จริงแต่เกียร์มันไม่เอาอะไรเลยนะเพื่อนๆมีเกียร์โดนแน่นอนแค่2 ชิ้นมั้งทั้งทีมมันแบบน้อยมาก ผมแนะนำ ให้หาแค่เกียร์ช่องหน้ากับช่องกลางเนาะช่องหลัง ประยุกต์ใช้กระดิ่งไปก่อนเพื่อนๆกระดิ่งมันลดแร่ตันที่30เนาะเพื่อนๆก็ใช้ไปก่อนเชื่อผม ใช้ไปก่อน คือใช้ได้ใช้ไปก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่ากระดิ่งมันก็ยังดีอ่ะเพื่อนๆก็ใช้กระดิ่งไปก่อนนะ แล้วแบบผมจะเล่นสูตรนี้เลยก็คือใช้กระดิ่งทุกตัว จะไม่เอาเกียร์ช่องหลังเลยนะเพื่อนๆก็คือจะใช้กระดิ่งเลยเนาะ แล้วก็แบบประยุกต์เราต้องประยุกต์นะเพื่อนๆเพราะว่าไม่งั้นเราก็แบบมันฟาร์ม คือเราจะ ตัวใหม่ด้วยไม่อยากเล่นเลยแต่ลองดูดีกว่า คือกระดิ่งมันดีเพื่อนๆมันดีแบบเพราะมันมีลดแร่30เนาะมีหลบ skill มันดีผมว่าดีละ ช่องกลางแหละที่แบบเราต้องหาลดแร่ให้ได้นะเพื่อนๆช่องกลางกับช่องกลางควรเป็นลดแร่ช่องแรกควรเป็น skill โดนแน่นอนเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือสูตรการเล่นของผมนะก็พยายามหาช่องกลางกับช่องแรกเนาะ ส่วนคริสต์มาสปีนี้ผมจะหากระดิ่งค่า30นั่นเองเนาะเพื่อนๆ ก็คือเอามารีให้ได้ค่า30ทั้งหมด10ชิ้น ก็คือใช้ในทีมหลักทีมหลักก็คือจะใช้ค่า30หมดเลย10ตัว หรือไม่ก็28อัพก็ยังดีนะเพื่อนๆแต่อยากได้ค่า30หมดเลย10ตัวมากกว่า ประมาณนั้นประมาณเนี่ยมันมีโล่ไว้แค่บาเรียใช่ไหม5วิก็โกงนะผมว่าเอามาเล่นกับเซลลี่บินเนี่ยนะ โกงดีโกงดี มันไม่ใช่มันคือบาเรียโล่ที่เรากดใช่ไหมก็คือไม่มีอะไรทะลุได้ นี่เกียร์ก็น่าจะสุดอยู่นะก็ขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ แต่แพท2เอง แพท2ที่ก็ได้อยู่นะผมว่า มันแพท2เองไงเพื่อนๆมันไม่ได้แพท1แต่แพท1อะยาก แพท1ยากจริง เกียร์เขาตึงอย่างนั้นเนี่ย ไม่ตาย ทีมเขาไม่ตายวะน้อง ทีมเราไม่มี damage บ้า ผม damage ยังเตือนอะล็อกก็ damage ดีเซต2ตัวถึงๆแล้วก็มีบาวพลานจระเข้ แต่ตีนานอยู่นะ ตีนานอยู่ตีนาน น่าจะเกียร์น่าจะตึงอยู่เดี๋ยวก็ไปส่องเกียร์คนนี้นะเพื่อนๆหลังจบเนาะ ส่วนไอดีลองๆก็น่าจะจบ100พยายามเก็บเหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าถึง 3,000 นะไอดีลองอะไอดีหลักอะถึงอยู่แต่ไอดีลองคิดว่าไม่น่าถึง 3,000 ผมว่าไอดีลองยากไป ไม่เอาไม่เอา คือตัวบินเนี่ยเพื่อนๆค่อนข้างยากนะเดี๋ยวเรามาลองมาเล่นดูได้แต่มันค่อนข้างจัดการยากนะผมไม่ค่อยชอบนะ ตัวบินแล้วเราแบบไม่มีตัวกันบินภาคพื้นนะเราใส่ได้หมดอยู่แหละ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวบินนี่แหละเพื่อนๆนะ ที่เราชอบแพ้อยู่ 7% โอ้โห ตีโคตรแรงเลย มันตีทีนี้ป้อมกับวูบ กดเลยแล้วกัน ชนะนะ ถ้าไม่ชนะคือจบแป๊บสองอ่ะ เกือบตัวบินทำพิษอีกแล้วน้อง เกียร์โคตรสุด ก็ว่าทำไมยืดได้เกียร์โคตรเถื่อน แค่5 ปีก่อน ขึ้น ขอเลียทีมแป๊บหนึ่งนะ เพราะเราต้องชัวร์แล้วตอนนี้เราซื้อมาเป็นยังไง อันนี้น่าจะพอไหว ถ้าเกียร์เขาไม่ได้สุดนะเกียร์เขาแบบพอๆเราพอไหว แต่ถ้าเกียร์เขาแบบโคตรโหดอันนี้ไม่ยากแต่ตัวละครสูสีกันอยู่ ตัวบินเขาใช้เป็น140เนาะก็เลยแบบ มาซัดหน่อยละกัน ถ้าตัวบินแม็กนี่ไม่ไหวนะ ตัวบินแม็กออกตัวไวตีแรงไม่ไหว แน่นอนนะตัวบินแม็กอะ มันออกตัวไวแล้วมันตีแรงไงเพื่อนๆปัญหามันไม่แค่ออกตัวไวหรอก เฮ้ยปัญหามันออกตัวไวด้วยแล้วก็ตีแรงด้วยอะปัญหาทั้งคู่เลยเพื่อนๆส่วนเราคือพอทีมเรายื้อได้สักระยะเพื่อนๆพอเริ่มตั้งได้ใช่ไหม ทีมของเขาก็จะโดนคอมโบหยุดเวลาของฝั่งเรา กับเพิ่มแร่เนาะเพิ่มแร่จะใช้เป็น2ตัวนะตอนนี้ก็คือ ล่าสุดได้ถอดโอลิเวอร์ออกไปเนาะแล้วก็ใส่เจ้า ไอไมกี้มาแทนเนาะ ไมกี้ดีกว่าตรงที่ combo แล้วก็ มี reset มันจะทำให้ทีมของเราอะ skill ค่อนข้างบ่อยนะพอมี reset อะ ก็ต้องมาเลย เราต้องรีบนะ เพราะว่าเดี๋ยว ID เราไม่ทันเหลือ8 นาทีนะเพื่อนๆตอนนี้ก็รีบสุดๆแล้วอะ ขึ้นแป๊บหนึ่งนะ แต่ตีสักเกมนะเพราะคนมันเหลือ แต่ต้องคัดนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องชนะนะเพื่อนๆถ้าเราแพ้เกมนี้เราก็ตกไปกับแป๊บสอง ดูทีมนิดนึงอันนี้ก็ใส่ตัวอ่อนแอมานะเพื่อนๆคือตัวนี้ เราซัดเลยนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่มาเพราะว่าแบบให้เราซัดนั่นแหละคิดว่านะ แบบแล้วก็เราก็แพ้ไปอะไรแบบนี้แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะแพ้หรอก คิดว่าสู้ได้ครับ ตัวเราไม่ได้อ่อนขนาดนั้นเนาะ อีกอย่างเขาไม่มีตัวบินนะ แล้วก็ใส่กันบินมานะ ก็ใส่แทงเยอะอะทีมนู้นนะผมว่า มันจะสร้างกลุ่มค่อนข้างลำบากเพราะมันตีกลุ่มเราไม่แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เรื่องละมั้ง ต้องพัดนะเพื่อน เดี๋ยวขอยื้อระยะนิดหนึ่งถ้ายื้อระยะน่าจะเล่นได้ เพราะบาพลานจระเข้เราจะไม่โดน skill แน่นอน แล้วมันก็จะยิงฟรีนั่นเองจากด้านหลัง ประมาณทีมของเราเราก็พยายามหาจุดเด่นของทีมเราเนาะเพราะทีมของเขาปา skill ไม่โดนอยู่แล้วหลังสุดอะเนี่ย มันก็ปาเรื่อยๆเพื่อนๆแล้วเราก็ดันเรื่อยๆ ใช้ทีมของเราแต่ถ้าเมื่อกี้เขาไม่พัดสวนผมแพ้นะ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพื่อนๆต้องระวังนิดหนึ่งเพราะถ้าเขาไม่พัดสวนก็แพ้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทีมต่อไปกันเลยเนาะก็คือไอดีโคโลโบของเรานะ เจอกันครับ บ๊ายบาย โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว lineranger ทุกๆคนกันด้วยนะก็พูดอะไรเยอะไม่ได้นะเพื่อนเหลือแค่นาทีเนาะ เราไปรีบดี ตีกันเลยดีกว่าเหลือ4 นาทีทันไหมเนี่ย ตาละถึง1 นาทีไม่ถึง เราก็ต้องกด auto คูณ2นะเพื่อนๆ auto คูณ3มีก็กดไปแล้วนะตอนเนี้ย ลุยครับ let's go ครับผม อย่ายื้อเยอะนะลูกพ่อร้อง แล้วก็พัดมาแล้วครับผมจังหวะนี้สุดยอด สวยเลยแบบนี้พัดกลับแล้วแช่เลยครับผม combo นะ ขอแบบด่วนจี โอ้โห ผมว่าผมเล่นไอ้นั้นไปแบบเพื่อน <laughs> โอ้ยสวยแตกละเกมแรก30 วิสวยครับ ไปเกมต่อไปครับผม มาเล่นอะไรตอน5 นาทีมาเนี่ย Goblin Slayer ได้มะเราซัดเลยครับผม เหลือ3 นาทีแล้วนะ ซัดเลยครับผมคูณ2เรามีเล็มไงเพื่อนๆเล็มจัดให้ไง เล็มซัดไปกองหลังหมดไม่สนลูกใครล่ะครับ ซัดไปแล้วครับ เราพัดเลยครับผมจังหวะนี้นะ ใช้คอมโบนะอัดป้อมครับผม ถ้าเขาพัดกลับก็ชิป <laughs> นาเรียบร้อย แข็งครับเอ้ยไม่ใช่แข็งครับต้องโล่นะต้องโล่ ก็บอกแล้วว่าถ้าเขาปัดกลับก็ชิปนะ ไปครับต้องดันใหม่นะโอ้ย ก็ปิ้งนิดหน้า ผมไม่ชอบมันจริงเว้ย แบบโอ้ยเล็มเราเอาจัดอ่ะ ในเอเลนกันโดนะ ปวดปวนนะไมกี้นะ เล่มนี้โคตรเกรียนนะผมบอกเลยเล่มเป็นตัวที่เกรียนมากนะ ไอ้บาวตัวใหม่อะเกรียนนะเพื่อน เล่มเกรียนบาวตัวใหม่เกรียน skill มันคล้ายๆกันเลยนะเพื่อนสองตัว เล่มดูดิเล่มเอมิเลียยืนเป็นฝูงเลยครับผม เรามีสนับมีเล่มไงเพื่อนๆมีเล่มนะปัดไปแล้วก็ไม่ตาย น้องนกฟ้าของเราดูติดพลาดเราแพ้แน่เลยวะ เอ้ย เราแพ้แล้ววะเนี่ย แพ้ได้ไงวะเนี่ย จริงทีมเราโหดกว่านะเพื่อนๆแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะเกียร์มั้ง หรือว่าแบบเราปัดไปให้เขาสร้างกลุ่มมากไปนะดูไม่ตาย แพ้เฉย ไม่ขึ้นแล้วเพื่อนๆไม่ขึ้นแล้วผมนะแพท1แพท3นะ ก็แล้วเราปล่อยเลยแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะมันไม่ขึ้นแล้วนะ เวลามันไม่ทันแล้วนะเพื่อนๆเลยนาทีเดียวเนาะ เราปล่อยเลยนะเราปล่อยเลยโอเค ก็จะไม่ให้ดูข้าวนะ ID นี้อ่ะข้อเสียมันคือเกียร์นะเพื่อนๆผมต้องการเกียร์สุดๆ ID นี้ตอนนี้ก็เลยหลังจากนี้ก็เลยเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบ การเปิดกาชาทุกๆเดือนที่มันหวือหวาหวือหวาเนาะเพราะผมต้องดองรูบี้ไปเปิดเกียร์นั่นเองนะเพื่อนๆก็ ขอบคุณที่คอยติดตามกันมาเสมอมานะเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงเร็วๆนี้นะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป PVP สุดสัปดาห์หนึ่งเนาะแต่ วันนี้ขอไปจริงๆนะเพื่อนๆวันนี้ผมยุ่งมากๆผมเลิกงานก็ตอน2 ทุ่มนะเพื่อนๆผมก็กลับมาถึงผมก็เปิดคอมแล้วก็ฟาร์มเลยนะเพื่อนๆฟาร์มเสร็จผมก็มาอัดคลิปเนี่ย ฟาร์มเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็มาอัดคลิปต่อนะประมาณนี้เนาะก็กลับขอบคุณที่ติดตามกันมาเสมอมานะเพื่อนๆก็หรือว่าใครสนใจที่อยากจะติดตามผมใน TikTok เนาะก็สามารถไปติดตามได้นะลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ ด้านใต้นะเพื่อนๆก็ใครสนใจก็ฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่เปิดเกียร์เปิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งที่อยากได้แล้วกันเนาะผมก็ ไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันส่วนตัวผมอวยค่อนข้างอวยตู้นี้นะเพื่อนๆก็ลองไปเปิดกันได้ ไม่ต้องเชื่อผมเชื่อตัวคุณเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆเปิดตู้ไหนได้ก็เปิดตู้นั้นไปส่วนตัวผมค่อนข้างอวยตู้แบบนี้เนาะ ตู้ปกติเลยไม่ได้เพิ่มโอกาสอะไรแต่อย่างใดเนาะก็คือตู้นี้เพราะรอบก่อนผมได้เกียร์จากตู้นี้ ตัวแน่นอนมา4 ชิ้นนะเพื่อนๆซึ่งมันเป็นอัตราที่ค่อนข้างโคตรเวอร์นะ ถ้าพูดตรงๆก็คือโคตรเวอร์นั่นเองเนาะก็นั่นแหละก็ไปเราเจอกันคลิปต่อไปกับผมบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมมากนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ